วันนี้น้องจะพามารู้จักร้านจีนระดับตำนานที่โผล่มาในเรื่องสงครามส่งด่วนในหนังเนี่ยเป็นฉากที่สันติกับรุ่ยเจี๋ยเนี่ยกำลังสัมภาษณ์รับสมัครคนมาร่วมทีมสถานที่ถ่ายทำเป็นร้านอาหารจีนแต้จิ๋วระดับตำนานที่เปิดมายาวนานกว่า
ซึ่ง ส
120 ปีแล้ว
ชื่อว่าร้าน
ร้านยิ้มยิ้มภัตตาคารตั้งอยู่ย่านเยาวราชนี่จะอร่อยจนได้รางวัลเชลชวนชิมด้วยนะ
เมนูไฮไลท์ของที่นี่ต้องหือแซหรือว่าปลาดิบแบบจีน
เขาจะ
ใช้เป็นปลาซ่งฮือแล่บางๆโรยด้วยงาขาว
จิ้มกินกับน้ำจิ้มบ๊วยเจี่ยใส่ถั่วตัดรสหวานอมเปรี้ยว
แนมด้วยผักต่างๆแล้วก็หัวไชโป๊เค็ม
เมนูอื่นๆเนี่ยก็เยอะมากเลยเหมาะมากินเป็นครอบครัวใหญ่
อย่าง
อันนี้นะก็จะเป็นไก่แช่เหล้านุ่มๆส่วนนี้นะคะก็จะเป็นผัดหมี่ใส่แฮมแบบจีนหรือว่าจะเป็นเป็ดบ๊วยกอนะเป็นเป็ดแบบไม่มีกระดูกทอดมาหนังกรอบๆรวมถึงหมูหั่นตัวใหญ่ที่มาแบบอลังการมากตัวหนังเนี่ยนะทั้งกรอบอร่อยมาแบบบางๆเลยจ้า
ส่วน หรือว่า ตัว แล่ กัด
เข้าไปก็คือกรอบมากกินเพลินสุดๆเลยใครที่อยากมากินอาหารแต้จิ๋วแบบดั้งเดิมส่งคลิปนี้ไปชวนป๊าป๊าหม่าม้าหรือว่าเพื่อนๆมาลองกันได้จ้า
ไข่ ก็